ดวงของชาวราศีธนู ท่านมีเกณฑ์ได้ลาภทรัพย์โชคใหญ่นะครับอาจจะมีเงินก้อนนะครับอาจจะมีเงินที่เป็นหลักแสนหลักล้านหลักสิบล้านไปปลดหนี้ปลดสินนะครับนะทำนายว่าท่านจะมีโชคลาภใหญ่จนมีเงินไปปลดหนี้ปลดสินได้นะครับนะใครที่คิดที่จะ ไปลงทุนเรื่องของการเงินต่างๆนะครับนะทำนายว่าการลงทุนเรื่องของการเงิน จะประสบความสำเร็จนะครับนะการเงินที่รอคอยคาดหวังท่านมีเกณฑ์ที่จะได้นะครับไม่ว่าจะเป็นเงินก้อนเล็กก้อนใหญ่นะครับนะฮะ มีเกณฑ์ที่จะได้ดวงลาภทรัพย์ใหญ่โชคลาภเข้าดีเหมือนมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยช่วยเหลือนะครับนะการงานที่ต่างประเทศนะครับใครทำงานต่างประเทศทำงานแล้วว่าทำงานแล้วก็จะมีการเงินเข้ามาเยอะนะครับนะงานที่เกี่ยวกับการขนส่งการเงินดีไม่ว่าจะเป็นการส่งคนส่งของต่างๆนะครับงานด้านน้ำนะครับน้ำใช้น้ำดื่มน้ำใช้ทำนายว่าจะประสบความสำเร็จการเงินดีนะครับงานที่เกี่ยวกับธุรกิจ ที่เกี่ยวกับคุณผู้หญิงเสื้อผ้าเครื่องใช้ต่างๆนะครับทำนายว่าจะประสบความสำเร็จการเงินดีนะนะครับนะ งานที่เกี่ยวกับการพูดให้คำปรึกษานะครับงานที่เกี่ยวกับการสอนงานที่เกี่ยวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับนะงานที่เกี่ยวกับนะวัตถุมงคลต่างๆการเงินดีนะครับนะงานที่เกี่ยวกับศิลปินศิลปะนะครับการร้องรำทำเพลงนะนะครับงานที่ต้องไปออกสื่อโซเชียลนะครับงานอินเทอร์เน็ต นะฮะ ทำนายว่าการเงินท่านก็จะดีนะนะครับดวงสุดยอดโชคลาภทรัพย์เศรษฐีโชคใหญ่นะครับคิดหวังสิ่งใดมีเกณฑ์ที่จะสมหวังอย่างที่โดยเรื่องการเงินที่เป็นเงินก้อนใหญ่ๆนะครับนะฮะ ไม่แน่นะครับชาวราศีธนูนะครับท่านก็อาจจะ ได้โชคลาภใหญ่ไปปลดหนี้ปลดสินนะครับนะอาจจะได้โชคลาภหลักแสนหลักล้านหลักสิบล้านหรืออาจจะมากกว่านั้นก็เป็นได้ สวัสดีครับในคลิปนี้อาจารย์ก็จะมาทำนายดวงชะตา โชคลาภการเงินให้กับชาวราศีธนูในช่วงวันที่ หนึ่งถึงสิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าดวงโชคลาภ การเงินของชาวราศีธนู จะเป็นอย่างไรกันบ้าง ท่านจะมีโชคลาภการเงินเข้ามาเยอะหรือไม่ ท่านจะมีรายได้การเงินเข้ามาเยอะหรือเปล่าเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ การทำนายดวงชะตาในครั้งนี้เป็นการทำนายแบบกว้างๆหากพลาดเคลื่อนประการใด ก็ต้องกราบขออภัยทุกท่านไว้ณที่นี้นะครับ การดูดวงเป็นความเชื่อ ส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ดวงของชาวราศีธนูนะครับวันนี้อาจารย์เปิดไพ่มานะก็มีไพ่ ที่เด่นในเรื่องของโชคลาภ การเงินขึ้นมาหลายใบเลยทีเดียวนะครับ ไพ่เด่นใบแรกนะครับของชาวราศีธนูที่เด่นในเรื่องของโชคลาภการเงินนะครับก็คือไพ่ เด็กถือถ้วยนะครับไพ่เด็กถือถ้วยนะครับ Page of Cups นะฮะ หมายถึง ลางสังหรณ์ดีมีเซนส์ดีนะครับ ถ้าไพ่แบบนี้ขึ้นนะครับทำนายว่าถ้าชาวราศีธนูท่านใดนะครับคิดอะไรเอาไว้ ในเรื่องของการเงินท่านมีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จสมหวังอย่างที่คิด นะครับอันนี้คือความหมายของไพ่นะ สมหวังอย่างที่ตั้งใจนะครับนะคิดอะไรเอาไว้เนี่ยก็จะเป็นไปตามนั้นได้นะครับถ้าเกิดท่านใดนะครับที่ คิดจะลงทุนเรื่องของการเงินต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการลงทุนเกี่ยวกับการค้าขายนะครับทำธุรกิจนะครับหรือว่าการเสี่ยงโชคใดๆ ทำนายว่าท่านจะสมหวังประสบความสำเร็จกับเงินก้อนใหญ่ที่ท่านคาดหวังรอคอยเอาไว้นะครับนะฮะ ไพ่เด็กถือถ้วยนะครับเป็นไพ่แห่งลางสังหรณ์ ถ้าท่านคิดว่าลงทุนอันนี้แล้วมันจะได้ก็มีเกณฑ์ที่อาจจะได้ตามนั้นได้นะนะครับถือว่าเป็นไพ่การเงินที่ดีมากๆเลยนะครับนะวันนี้ขึ้นมาเป็นไพ่เด็กถือถ้วยนะครับนะ ไพ่เด่นใบต่อไปนะครับเรื่องของการเงินโชคลาภของชาวราศีธนูนะครับ ก็คือไพ่ The Empress นะครับไพ่ The Empress นะครับหมายถึงราชินีนะครับ มีเกณฑ์ได้ลาภทรัพย์ใหญ่นะครับนะมีเกณฑ์ได้การเงินก้อนใหญ่นะนะฮะ ความหมายของไพ่นะครับไพ่ราชินี The Empress นะครับหมายถึง ผู้มีวาสนาเหมือนมีคนมาหยิบยื่น ในเรื่องของการเงินให้ก็ทำนายว่าชาวราศีธนูนะครับ ท่านมีเกณฑ์ที่อาจจะมีคนมาอุปถัมภ์ในเรื่องของการเงิน นะนะครับการออกปากเรื่องการเงินนะครับมีเกณฑ์จะประสบความสำเร็จได้โดยง่ายแต่ด้วยนี้นะครับ The Empress ขึ้นเนี่ยบางทีเนี่ย อาจจะได้ทรัพย์ได้การเงินแบบไม่ต้องออกปากเลยก็เป็นได้นะนะครับอาจจะมี คนรักนะครับหรือว่าคนสนิท นะฮะมาหยิบยื่นให้ท่านเลยก็เป็นได้นะแบบนี้นะครับแล้วก็ถ้าดวงแบบนี้ขึ้นนะครับเรียกว่า ถ้าไปทำธุรกิจอะไรก็ตามนะครับมีเกณฑ์จะได้เงินง่ายได้เงินเยอะนะครับนะเขาเรียกว่า เป็นงานง่ายๆได้เงินเยอะๆอันเนี้ยขึ้นมาเนี่ยจะเป็นความหมายของไพ่ The Empress เลยนะครับนะฮะราชินีอันนี้เลยมีวาสนานะครับนะได้เงินทรัพย์ใหญ่มีโชคลาภเหมือนเป็นเหมือนดุดดุดเป็นเหมือนราชินีเลยนะนะครับนะมีทั้งเรื่องของการเงินนะฮะมีเรื่องของบริวารที่มาเอาใจอะไรแบบนี้เลยนะครับ ไพ่เด่นใบต่อไปนะครับก็คือไพ่ Temperance นะครับนะหรือว่าคนถือ ถ้วยน้ำนะครับเทน้ำกลับไปกลับมานะ อันนี้ จะเด่นมากเลยนะครับกับคนที่ทำงานที่ต้อง เดินทางบ่อยๆนะนะฮะ ใครที่ทำงานที่เกี่ยวกับการขนส่งนะครับไม่ว่าจะเป็นส่งของส่งคนส่งอะไรก็ตามนะครับอันนี้เกี่ยวกับการขนส่ง ถือว่าการเงินดีนะครับนะ ใครทำงานที่เกี่ยวกับเรื่องของน้ำไม่ว่าจะเป็นน้ำใช้น้ำดื่มอะไรก็ตามทำนายว่าจะประสบความสำเร็จการเงินดีนะครับใครที่ ทำงานที่เกี่ยวกับต่างประเทศนะครับอยู่ใน เขตต่างประเทศนะครับที่มีชาวต่างประเทศเยอะๆอันนี้การเงินท่านก็จะดีนะนะฮะใครที่กำลังที่จะหาลู่ทางช่องทางเดินทางไปทำงานต่างประเทศนะครับทำนายว่าจะประสบความสำเร็จทำวีซ่าก็มีเกณฑ์ที่จะผ่านนะนะครับนะฮะ แล้วก็ท่านใดที่ทำงานประจำนะครับอยากที่จะ ไปดูงานใหม่ นะฮะ ไปสอบสมัครงานใหม่ทำนายว่าท่านมีเกณฑ์ที่จะได้ งานอย่างที่ตั้งใจเอาไว้นะครับนะใครที่ยังไม่ได้คิดที่จะ ไปย้ายงานใหม่หรือหางานใหม่ทำนายว่าท่านจะมีเกณฑ์ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะครับเงินเดือนของท่านก็จะเพิ่มขึ้นไปด้วยนะนะครับ ใครที่เป็นเจ้าของธุรกิจนะฮะทำงานฟรีแลนซ์ก็ทำนายว่าท่านจะมีงานใหม่ๆเข้ามานะครับไปติดต่อเจรจามีเกณฑ์ประสบความสำเร็จนะนะครับการพูดเจรจาเรื่องของการเงินมีเกณฑ์ประสบความสำเร็จนะครับ ดูแบบนี้นะครับถ้ามีไพ่ The Empress ขึ้นคู่กับ ไพ่ Temperance นะครับไพ่ สองไม้เท้าเนี่ย อันเนี้ยถือว่า จะมีคนอุปถัมภ์ในเรื่องของการไปต่างประเทศนะครับนะ คนที่จะพึ่งพาได้ลักษณะจะเป็นผู้หญิงผิวขาวอวบผมออกสีทองๆหน่อยนะนะครับวันนี้ เอ่อแล้วก็ดวงเนี่ยนะครับนะถ้าใครที่ทำงานที่เกี่ยวกับธุรกิจที่เกี่ยวกับผู้หญิงนะครับนะฮะ เสื้อผ้าผู้หญิงอะไรก็ตามที่เกี่ยวกับของใช้ที่เกี่ยวกับผู้หญิงอันนี้การเงินจะดีนะ การค้าขายแบบนำเข้าส่งออกนะครับนะเอาของต่างประเทศมาขาย ก็การเงินดีใครที่ส่งออกนะครับก็การเงินดีด้วย มาดูกันที่ไพ่เด่นใบต่อไปนะครับก็คือไพ่ พระราชาถือถ้วยครับไพ่พระราชาถือถ้วยนะครับ King of Cups นะฮะ หมายถึง คนที่เป็นศิลปินเก่งด้านศิลปะนะนะนะครับงาน Creative Creator งานความคิดสร้างสรรค์การเงินดีนะครับงานที่เกี่ยวกับศาสนา นะฮะ เกี่ยวกับเรื่องของศาสนาการสอนการให้คำปรึกษาต่างๆนะครับนะทำนายว่าการเงินจะดี นะครับ งานที่เกี่ยวกับการร้องเพลงอ่าอันนี้ถือว่าการเงินค่อนข้างดีมากๆเลยนะครับนะ ถ้าดวงขึ้นแบบนี้นะครับถ้าใครเนี่ยนะครับนะ ทำงานด้านดนตรีศิลปะนะครับงานด้านความคิดสร้างสรรค์ Creative Creator สื่อโซเชียลต่างๆอันนี้ถือว่าจะมีโชคลาภเข้ามาเยอะนะครับการเงินก็จะเข้าดีเลยนะนะครับนะดวงโชคลาภเนี่ยถือว่ามีเข้ามาไม่ขาดมีการเงินการงานเข้ามาเรื่อยๆนะครับนะเรียกได้ว่าก็มีใช้ไม่ขาดมือเลยนะครับการเงินของชาวราศีธนูนะ ไพ่เด่นใบต่อไปนะครับก็คือไพ่ Judgment นะครับไพ่พิพากษา ความหมายของไพ่นะครับคือการหลุดพ้น นะฮะวันนี้นะครับอาจารย์ ดูดวงโฟกัสที่เรื่องการเงินและโชคลาภนั่นก็แปลว่านะครับความทำนายของไพ่เนี่ยก็แปลว่า ชาวราศีธนูนะครับมีเกณฑ์ที่จะหมดหนี้หมดสินอ่า ก็ไม่แน่นะครับชาวราศีธนูนะครับท่านอาจจะได้จับทรัพย์ใหญ่อาจจะได้ลาภทรัพย์ใหญ่จะได้โชคใหญ่นะครับหลักแสนหลักล้านหลักสิบล้านก็เป็นได้นะครับดวงนี้นะครับเป็นดวงที่แบบได้เงินแบบเซอร์ไพรส์ปัจจุบันทันด่วนนะครับเป็นการเงินที่แบบได้มาแบบไม่คาดฝันไม่คาดคิดนะนะครับไม่แน่ชาวราศีธนูนะครับทุกท่านอาจจะได้โชคลาภก้อนใหญ่อาจจะได้รางวัลที่หนึ่งก็เป็นได้นะครับมีเงินปลดหนี้ปลดสินต่างๆที่ท่านมีอยู่ก็เป็นได้นะนะครับนะฮะ ถือว่าก็เป็นดวงที่ มีการเงินทรัพย์เข้าไม่ขาดเลยนะนะครับชาวราศีธนูนะครับนะ ใครที่ทำงานประชาสัมพันธ์นะครับถือว่าการเงินดีนะการพูดเจรจาต่างๆนะครับมีเกณฑ์จะประสบความสำเร็จนะครับนะฮะ ดวงนะครับมีลางสังหรณ์ดีนะนะครับนะถ้าคิดอะไรไว้มีเกณฑ์ที่จะได้สมหวังในเรื่องของการเงินนะครับ เรามาดูกันที่ข้อเสียในเรื่องการเงินของชาวราศีธนูกันบ้างนะครับ ชาวราศีธนูนะครับในเรื่องเสีย หายในเรื่องของการเงินเนี่ยนะครับจะต้องระวังเรื่องของ การเสียเงินไปกับญาติพี่น้องนะครับนะอาจจะมีญาติพี่น้องมาขอความช่วยเหลือเรื่องการเงินกับท่านนะครับหรือจะเป็นเพื่อนสนิทนะฮะ ดวงนะครับที่จะนำความเดือดร้อนเรื่องการเงินมาให้กับชาวราศีธนูนะครับ ดวงแบบนี้นะครับคนที่จะเข้ามาเนี่ยจะเป็นลักษณะเป็นผู้หญิงผิวเข้มๆหน่อย นะครับนะตัวผอมๆนะนะครับตัวไม่อ้วนมากตัวผอมๆหน่อย นะฮะผมออกสีแดงๆน้ำตาลน้ำตาลทองทองแดงๆนะอันนี้นะครับอาจจะมา เดือดร้อนนะครับขอความช่วยเหลือเรื่องการเงินท่านได้นะครับซึ่ง ถ้าให้ไปแล้วเนี่ยอาจจะได้คืนยากนะครับเพราะว่ามีไพ่สิบดาบขึ้นมาด้วยนะนะครับ การให้ยืมเงินต่างๆไม่ค่อยดีนะครับชาวราศีธนูนะนะครับถ้าดวงนี้ขึ้นเนี่ยทำนายว่าท่านจะได้คืนยากเพราะว่าอะไรเพราะว่าวันนี้นะครับมีไพ่ The Hangman ขึ้นเวลาไปทวงเนี่ยจะยากมากเลย ถ้าชาวราศีธนูนะครับให้ตังใครยืมไปนะนะครับ อาจจะเขาอาจจะเงียบใส่เวลาทวงด้วยทำแบบนี้นะ นะครับอันนี้จะทวงยากนะครับก็ไม่ควรให้ยืมเงินในช่วงระยะนี้นะครับนะฮะ ให้ The Hangman ขึ้นนะครับหมายถึงว่า ถ้าชาวราศีธนูนะครับ มีงานอะไรค้างอยู่เนี่ยมันอาจจะเสร็จยากหน่อยแต่มันก็ผ่านนะมันก็เสร็จได้นะครับอาจจะต้องใช้ความสามารถนิดหนึ่งนะครับแต่ว่าดวงหลักๆเนี่ยที่ดูเรื่องการเงินที่ดีเนี่ยคือ ยังไงก็ตามท่านก็จะมีการเงินเข้ามาเยอะนะครับนะมันจะมีงานบางตัวเท่านั้นแหละครับที่มันมีปัญหานะแต่มันก็จะผ่านไปได้นะครับ ไพ่ เก้าไม้เท้าอ่าไพ่เก้าไม้เท้าเรื่องการเงินนะครับ อันนี้ก็จะเกี่ยวกับเรื่องของคนที่จะมายืมเงินท่านนี่แหละ นะฮะ แต่จะมีเรื่องเสียเงินที่เกี่ยวกับการช่วยเหลือคนอื่นในเรื่องของการเงินนั้นและได้คืนยากนะครับ อาจจะมีเรื่องเสียเงินให้กับผู้ใหญ่ภายในบ้านได้ นะครับจะเป็นเรื่องของสุขภาพนะรวมไปถึงญาติพี่น้องนะครับนะฮะ การลงทุนที่เกี่ยวกับ ถ้ามีใครลักษณะอย่างที่อาจารย์บอกนะครับผิวเข้มๆผอมๆหน่อยนะนะฮะ อืมอันเนี้ย ถ้าไปลงทุนด้วยจะไม่ค่อยดีนะครับ อย่างน้อยก็ในช่วงวันที่หนึ่งถึงสิบห้าพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ สรุปนะครับดวงของชาว ราศีธนู ท่านมีเกณฑ์ได้ลาภทรัพย์โชคใหญ่นะครับอาจจะมีเงินก้อนนะครับอาจจะมีเงินที่เป็นหลักแสนหลักล้านหลักสิบล้านไปปลดหนี้ปลดสินนะครับนะทำนายว่าท่านจะมีโชคลาภใหญ่จนมีเงินไปปลดหนี้ปลดสินได้นะครับนะใครที่คิดที่จะ ไปลงทุนเรื่องของการเงินต่างๆนะครับนะทำนายว่าการลงทุนเรื่องของการเงิน จะประสบความสำเร็จนะครับนะการเงินที่รอคอยคาดหวังท่านมีเกณฑ์ที่จะได้นะครับไม่ว่าจะเป็นเงินก้อนเล็กก้อนใหญ่นะครับนะฮะ มีเกณฑ์ที่จะได้ดวงลาภทรัพย์ใหญ่โชคลาภเข้าดีเหมือนมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยช่วยเหลือนะครับนะการงานที่ต่างประเทศนะครับใครทำงานต่างประเทศทำงานว่าทำงานแล้วก็จะมีการเงินเข้ามาเยอะนะครับนะงานที่เกี่ยวกับการขนส่งการเงินดีไม่ว่าจะเป็นการส่งคนส่งของต่างๆนะครับงานด้านน้ำนะครับน้ำใช้น้ำดื่มน้ำใช้ทำนายว่าจะประสบความสำเร็จการเงินดีนะครับงานที่เกี่ยวกับธุรกิจ ที่เกี่ยวกับคุณผู้หญิงเสื้อผ้าเครื่องใช้ต่างๆนะครับทำนายว่าจะประสบความสำเร็จการเงินดีนะนะครับนะ งานที่เกี่ยวกับการพูดให้คำปรึกษานะครับงานที่เกี่ยวกับการสอนงานที่เกี่ยวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับนะงานที่เกี่ยวกับนะวัตถุมงคลต่างๆการเงินดีนะครับนะงานที่เกี่ยวกับศิลปินศิลปะนะครับการร้องรำทำเพลงนะนะครับงานที่ต้องไปออกสื่อโซเชียลนะครับงานอินเทอร์เน็ต นะฮะ ทำนายว่าการเงินท่านก็จะดีนะนะครับดวงสุดยอดโชคลาภทรัพย์เศรษฐีโชคใหญ่นะครับคิดหวังสิ่งใดมีเกณฑ์ที่จะสมหวังอย่างที่โดยเรื่องการเงินที่เป็นเงินก้อนใหญ่ๆนะครับนะฮะ ไม่แน่นะครับชาวราศีธนูนะครับท่านก็อาจจะ ได้โชคลาภใหญ่ไปปลดหนี้ปลดสินนะครับนะอาจจะได้โชคลาภหลักแสนหลักล้านหลักสิบล้านหรืออาจจะมากกว่านั้นก็เป็นได้นะครับถ้าท่านมีธุรกิจที่ ใหญ่โตขนาดนั้นนะครับนะฮะ อาจจะได้โชคลาภทรัพย์ก้อนใหญ่อาจจะได้รางวัลที่หนึ่งก็เป็นได้นะครับเป็นดวงที่อาจจะได้ลาภทรัพย์ใหญ่แบบกระทันหันปัจจุบันทันด่วนนะครับนะดวงแบบนี้เป็นดวงเซอร์ไพรส์เรื่องของการเงินนะครับการพูดเจรจาเรื่องของการเงินกับคนรักนะครับจะประสบความสำเร็จหรืออาจจะมีคนมาหยิบยื่นเงินให้ท่านเลยก็เป็นได้นะครับมีของมีค่าให้ท่านเลยก็เป็นได้นะครับชาวราศีธนูในช่วงวันที่ หนึ่งถึงสิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ แล้วก็ท่านใดนะครับที่อยากที่จะ ไหว้ บูชาขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับเพื่อเสริมดวงโชคลาภ แนะนำให้ชาวราศีธนูนะครับไหว้ขอพรกับพระแม่อุมาเทวี ขอพรกับพระแม่รัศมีก็จะเป็นการเสริมดวงโชคลาภให้กับชาวราศีธนูนะครับ ก็อย่าลืมนะครับฝากทุกท่านนะครับกดไลค์นะครับกดแชร์ท่านใดที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับก็ฝากกดติดตามให้กับอาจารย์ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจกัน ก็ขอให้ท่านนะครับโชคดีมีโชคลาภทรัพย์ก้อนใหญ่ๆกันทุกๆคนเลยนะครับขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมและพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ